มือหนึ่งของโลกเป็นแค่ผลพลอยได้ครับยังไม่ใช่จุดสูงสุดของ badminton
วันนี้เราเป็นแต่อนาคตเราก็อาจจะหล่นก็ได้ไม่มีใครรู้ก็ต้องพัฒนากันต่อไป
รอบปีที่ผ่านมากีฬา badminton สร้างชื่อเสียงและความสำเร็จให้วงการกีฬาไทย ประเภทคู่ผสม บาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์ กับปอป้อ ทรัพย์สิรี แต้รัตนชัย ก้าวขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลก ซึ่งการเป็นแชมป์ว่ายากแล้ว การรักษาไว้ยิ่งยากกว่า
การที่ขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกก็มาจากผลการแข่งขันที่เราสามารถทำได้เต็มที่แล้วออกมาดีก็ถ้าเราได้แชมป์บ่อยๆเราสามารถชนะได้ทุกรายการมันก็แรงมันก็ขึ้นตามมาอยู่แล้วเราแค่อยู่กับวันนั้นทำปัจจุบันให้ดีที่สุดพอครับแล้วแรงกิ้งมันเป็นสิ่งสิ่งที่ตามมาทีหลังครับ
เป้าก็มีคุยกันไว้อยู่แล้วว่าก่อนไปแข่งคือแต่ละแมตช์เนี่ยจะเข้ารอบไหนเป็นอย่างต่ำถ้าเป็นไปได้คือเราก็คิดทุกแชมป์ทุกทุกรายการอยู่แล้วว่าอยากให้ได้ทุกแชมป์แต่ก็มีตั้งเป้าไว้ว่าเข้าชิงเป็นอย่างต่ำอย่างเงี้ย
ตอนนี้ทุกคนก็จับจ้องเรามาเยอะมากเหมือนกันว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็ สามารถคว้าแชมป์ได้หลายรายการทุกคนก็จะพยายามล้มเราอยู่แล้วเราก็ต้องต้องมีอะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมเวลาไปแข่งครั้งหน้าต้องมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ทำตัวเหมือนเดิมเพราะทุกคนเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเรามีจุดแข็งอะไรจุดอ่อนอะไรเขาก็ไปเพิ่มศักยภาพตัวเองมาหมดอยู่แล้วครับ
อันแรกคือต้องมีเป้าหมายเดียวกันก่อนค่ะแล้วในแต่ละแมตช์ที่ลงเนี่ยก็คือค่อยมาดูกันว่าเราเจอคู่ไหนก่อนลงก็มีการคุยกันว่าจะเล่นในรูปแบบอะไรระหว่างเกมพอถ้าสมมติว่าเขาแก้เกมมาเราจะแก้กลับยังไงมันก็จะมีคุยกันไปเรื่อยๆค่ะก็เหมือนแก้กันไปแก้กันมา
ก็เหมือนว่าเรายังไม่ได้ปิดความคิดตัวเองว่าเราเก่งที่สุดแล้วเราก็ยังยังต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปยังต้อง เอ่อมีความรู้เพิ่มขึ้นยังต้องยังต้องมีโค้ชที่คอยให้ให้ความเห็นแล้วก็ให้คำแนะนำอยู่ตลอดเวลาครับก็เลยต้อง เหลือไว้ไม่ได้ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วครับโค้ชจะอยู่ด้านหลังโค้ชจะเห็นจะเห็นทั้งในทั้งฝั่งเราและฝั่งเขาแล้วก็เห็นอาการทุกอย่างเขาก็จะมีมุมมองที่ต่างจากคนที่ตีก็จะจะให้ข้อมูลเพิ่มแล้วก็มา feedback กันครับมีดุบ้างครับเพื่อที่ให้เราให้เราเตือนสติฮะเรามีความคิดว่าเขาต้องการอะไรแล้วสิ่งที่เราซ้อมเราทำอะไรอยู่เราทำตรงเป้าหมายกันหรือเปล่า
บางทีก็แบบเสียง่ายเงี้ยตีแป๊บแป๊บหนึ่งสองสามสี่ลูกเสียอย่างเงี้ยเขาก็ก็มีไม่พอใจบ้างค่ะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ตามเป้าหมายที่เขาวางไว้ว่าวันนี้จะให้ทำอะไร
อยู่ที่ว่าเรายอมรับความจริงหรือเปล่าถ้าเราลองมองตัวเองว่ามันเป็นสิ่งที่เขาบอกแล้วมันมันตรงจริงๆเราก็ต้องยอมรับความจริงแล้วก็แก้ไขครับแล้วก็ตัดเรื่องอารมณ์ออกไปได้หมดเลยครับเพราะว่าเรารู้ว่า เรามีข้อดีอะไรเรามีข้อผิดพลาดอะไรแล้วโค้ชก็แก้ข้อผิดพลาดเพื่อให้เราดีขึ้นครับ
มันมันก็มีบางมุมที่แบบถกเถียงกันอ่ะเขาพูดมาอย่างแต่เราคิดว่าอีกอย่างเงี้ยดีกว่าเขาก็เขาก็จะอธิบายเราถ้าเราโอเคเห็นด้วยกับเขามันก็จบ มันไม่ได้ท้อค่ะ มันผิดหวังมันก็ผิดหวังกันทั้งหมดอะค่ะ วันนี้อาจจะยังไม่สำเร็จที่สุด แต่อนาคตเราก็จะทำยังไงให้มันสำเร็จได้ ให้ประสบความสำเร็จได้อย่างที่เราตั้งใจไว้ค่ะ มันก็อยู่ที่การคุยกันสื่อสารกันให้มากที่สุด
ก็ใช้เหตุผลคุยกันไม่ได้ใช้อารมณ์คุยแล้วก็มันก็จะมีทางออกที่ที่ดีที่สุดก็อันนั้นแหละครับที่คือเหตุผลที่ดีที่สุด
ทั้งคู่พิสูจน์แล้วว่านักกีฬาไทยเป็นเบอร์หนึ่งของโลก และไม่คิดว่าตนเองมาถึงจุดสูงสุด แต่ขอแค่พัฒนาต่อให้ดีกว่าเดิมในทุกครั้งที่ลงแข่งขัน
ภูมิใจครับที่สามารถคว้าแชมป์ให้ประเทศไทยได้หลายรายการแต่ว่าจุดสูงสุดไหมว่าตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่ถึงจุดสูงสูงสุดที่เราตั้งไว้ครับ
ถ้าเราไปยึดติดกับมันไปคิดว่าเออวันนี้เราเป็นมือหนึ่งอยู่ตลอดเวลาเงี้ยมันก็สร้างความกดดันความเครียดให้ตัวเองด้วยใช่เราแค่แบบปล่อยมันไว้ว่าเออมันเรารู้แล้วนะว่าเราเป็นแต่เราจะทำยังไงให้ เรารักษามาตรฐานตัวเองให้ได้แบบนี้ต่อไปหรือว่าพัฒนาตัวเองต่อไปให้มันดีกว่าเดิม